คลิปหลากหลายสไตล์ลุงดำ
ครับก็สวัสดีนะครับแฟน ของลุงดำทำ YouTube นะครับวันนี้ ผมได้มายืนอยู่ที่ นะครับ Ford P Motor Group ชัยนาทนะครับวันนี้ ผมจะมา พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปในโชว์รูมนะครับเข้าไปในโชว์รูมตรงนี้นะครับ ไปชมนะครับวันนี้จะพาไปชม เจ้า FX4 นะครับ FX4 เปิดตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า จะมีอะไรใหม่ๆ จากเจ้า FX4 ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ครับผมแล้วตามผมเข้าไปข้างในเลยนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับตอนนี้เราเข้ามาในโชว์รูมแล้วนะครับตอนนี้เราเข้ามาในโชว์รูมนี่ครับหน้าตาของเจ้า FX4 ตัวใหม่นะครับโฉมใหม่นะครับไม่ใช่ตัวใหม่ครับโฉมใหม่ครับผมตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดต่างๆนะครับกับเจ้า FX4 ตัวนี้นะครับ ครับผมก็อย่างแรกนะครับ เราก็ให้ดูเจ้ากระจังหน้าตัวนี้ก่อนนะครับกระจังหน้าตัวนี้ทำออกมาได้สวยงามมากนะครับ ครับ ครับผมก็ส่วน ล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นขอบ17นะครับ เป็นขอบ17เป็นขอบ17ตัวนี้เป็นยางตัวเดียวกับเจ้า Raptor เลยนะครับ เจ้า Raptor เลยนะครับตัวนี้ยางจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ส่วนเครื่องนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับเป็น bi-turbo เครื่องยนต์ 2.0 นะครับเครื่องยนต์เป็น 2.0 ตัวนี้ ครับผม สำหรับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์213แรงม้านะครับแรงบิด เจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่500นิวตันเมตรนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับพาให้ชมรอบๆคันดูก่อนนะครับ อ้าวแล้วก็ สำหรับโช้คนะครับโช้คอัพนะครับเป็นของ Fox นะครับเป็นของ Fox แท้นะครับตัวนี้นะครับ เป็นโช้คของ Fox แท้เลยนะครับตัวนี้นะครับ ของ Fox ทั้ง4ล้อเลยนะครับ ครับ ทำได้สวยงามและลงตัวมากนะครับสำหรับFX4 ตัวนี้นะครับตัวนี้ขับ4นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ครับ บันไดข้างก็เป็นบันไดข้างตัวใหม่นะครับบันไดข้างตัวนี้ก็สวยงามนะครับ ครับ นี่ครับระบบนะครับระบบช่วงล่างนะครับ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับว่าภายใน ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมาบ้างนะครับ นะครับฝั่งนี้คือ ฝั่ง คนขับนะครับ ครับนี่ครับ ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แต่นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ จอก็ เป็นจอของ Ford นะครับเป็น Sync 3นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมานะครับที่เพิ่มเติมมานะครับ ก็มี นี่ครับตัวนี้นะครับที่เพิ่มเติมมาเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์ ต่างๆนะครับเพิ่มมาทั้งหมดมีทั้งหมด6จุดนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ มีเพิ่มเติมมานะครับ ก็ ส่วนต่างๆก็ กว้างดีนะครับผมลองเข้ามานั่งดูแล้วนะครับข้างในกว้างขวางดีนะครับ ครับอันนี้ ช่วงเบาะหลังนะครับช่วงเบาะหลัง นี่ครับเนี่ยอันนี้ส่วนห้องผู้โดยสารนะครับส่วนห้องผู้โดยสารก็กว้างขวางเลยนะครับตัวนี้ ก็ ทำออกมาถือว่าโอเคเลยนะครับ ครับผมนี่ส่วนนี้เป็นช่วงล่างนะครับช่วงล่าง นี่ครับโช้คนะครับ โช้คตัวหน้าก็เป็นของ Fox นะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นของ Fox นะครับ ครับช่วงล่างทั้งอันนี้ คือจะถ่ายทำลำบากหน่อยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างก็ ทำได้ ดีเลยนะครับ งานก็เรียบร้อยละเอียดเรียบร้อยดีมากเลยนะครับ ครับนี่ก็คือช่วงล่างด้านช่วงล่างด้านหลังนะครับ ก็ เราจะเห็นนะครับ โช้คของฟ็อกนะครับ ตัวนี้เป็นฟ็อกแท้นะครับ ครับผมครับตอนนี้ชมภาพกันไปแล้วนะครับว่า เจ้า X4 นะครับสวยแค่ไหนก็ ท่านก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ใกล้ สาขาไหนโชว์รูมไหนของ Ford นะครับก็ แวะมาชมกันได้นะครับสำหรับที่นี่นะครับ Ford P Motor Group ชัยนาทนะครับ ก็ท่านก็สามารถแวะมาชมตัวจริงของเจ้า X4 ตัวนี้ได้นะครับ ส่วนเจ้าราคานะครับราคาอยู่ที่ บาทนะครับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจยังไงครับก็เดี๋ยวอีก ไม่กี่วันทางโชว์รูมก็คงจะจัดโปรโมชั่นนะครับเพื่อจะได้มาเป็นเจ้าของเจ้า X4 ตัวนี้นะครับ ครับผมก็คลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ